สวัสดีท่านผู้ชม ข้อยซื่อลักกี้เด้อ มื้อนี้ข้อยสิมาเล่นเฮือนบักส้มตำ ข้อยมักมาเล่นเฮือนมัน เพราะว่าเฮือนมันเย็นเย็น แต่ว่าข้อยก็ย้านมันจักหน่อย เพราะว่าข้อยมายามใดมันมักจับข้อยเซยามนั้น ข้อยย้านย้าน เจ้าเห็นบ่นี่ มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว ข้อยย้านมันหลายหลาย
แน่ มึงสิมาย้านกูหยังก่อนลักกี้ มึงมาฮอดเฮือนกูคักปานนี้ มึงอย่าสิมาตอแหล มึงสิมาย้านกูได้จั่งใด มื้อนี้มึงต้องมาเป็นเมียกู มึงมาฮอดถิ่นกูแล้วนี่ มึงหนีกูบ่พ้นดอกลักกี้เอ้ย มึงไปไสล่ะ แนมหามึงบ่เห็น แนมหามันก่อน มันไปไสล่ะ อ๋อ มันอยู่นั่นเอง ไปเลย แน่ มึงจะไปไส หนีกูบ่พ้นดอก มาให้กูเอาดากซะดีๆ มาให้กูเอาดากซะดีๆ มึงอย่าเล่นโตลักกี้ มาเป็นเมียกูซะดีๆ
บ่ มึงอย่ามาดมดากกู กูบ่อยากเป็นเมียมึง กูมักแม่ญิง กูบ่ได้มักผู้ชาย กูบ่แม่นกะเทย อย่าแล่นนำกู อย่าแล่นนำกู กูหนหวยแล้วเด้ มาขึ้นข่มกูหยังนี่ กูบ่แม่นโตเมีย กูโตผู้ ผู้กับผู้มันเอากันบ่ได้
ว้าย มึงอย่าว่าจั่งซั้นแหน่ลักกี้เอ้ย มึงก็มาลองกับกูสักเทื่อหนึ่งก่อนแหม ลองแล้วเผื่อมึงติดใจ เดี๋ยวมึงสิอยากมาหากูเด้ เดี๋ยวมึงสิอยากให้กูเป็นผัวมึงเด้ลักกี้ บ่ กูบ่เอา กูบ่เอามึงดอก มึงเล่นโตคักโพดลักกี้ กูบ่เอามึงแล้ว
แน่ มึงคือบอกว่ามึงสิบ่เอากู มึงแล่นมาหากูเฮ็ดหยัง
ก็กูตั๋วมึงซื่อๆนี่ล่ะ กูอยากให้มึงเผลอ เดี๋ยวกูสิข่มขืนมึงให้ได้ลักกี้มื้อนี้ มึงมาเป็นเมียกูเดี๋ยวนี้
บ่ กูก็ยังบอกว่ากูบ่เอา กูบ่เอา มึงอย่ามาหาดมของกูเด้ ของกูเอาไว้ให้แม่ญิงดม มึงบ่สามารถได้ดมได้เด้ มึงอย่ามาหาดมของกูหนีแหม เออ แล่นหนีไปจั่งซั้นล่ะ โอ้ย กูรู้สึกปลอดภัยจักหน่อยแน่เว้ย โอ้ย มาเด้อคนเอ้ย มึงอย่าสิเข้ามาหากูเด้อ
มึงคือบ่ให้กูจั่งซี้ลักกี้ กูน้อยใจมึงละเด้ กูฮักมึงพอแฮง แต่ว่ามึงบ่ให้กูอันนี้มึง ก็ซ่าง กูอดใจบ่ได้ กูขอมึงแหน่เทื่อหนึ่งเร็วๆ ขอหอมแหน่เทื่อหนึ่งลักกี้ เร็วๆ กูขอหอมมึงแหน่เทื่อหนึ่ง ขอเอาเทื่อหนึ่งก็ได้ เร็วๆ อย่าย่างหนีกูแหมล่ะ มึงเห็นบ่นี่ กูเศร้าแล้วเด้นี่ มึงคือย่างหนีกูจั่งซี้ลักกี้ มึงอย่าเล่นโตกับกูติล่ะลักกี้
แต่กูบอกมึงแล้วว่ากูบ่มักโตผู้ กูเป็นโตผู้ กูบ่แม่นกะเทย กูบ่มักผู้ชาย แล้วมึงก็ยังสิมาตามตื้อกูอยู่เนาะนี่ โอ้ยเนาะ
มึงอย่าเล่นโตหลายเด้อ มึงเห็นว่ามึงอวบอึมขาวนวลจั่งซี้นะ มึงต้องมาเป็นเมียกูเดี๋ยวนี้ มึงอย่าเล่นตัวหลาย เดี๋ยวกูสิขึ้นเอามึงให้ได้ มึงมาเป็นเมียกูเดี๋ยวนี้ มึงฮู้บ่ ยามกูเห็นมึงยามใดกูฮู้สึกของขึ้นยามนั้นเลย สีขาวนวลอมดำจั่งซี้ เออ สเปคกูเลย มึงเข้าใจบ่กี้ มึงสิแล่นหนีกูไปไส มาเป็นเมียกูเดี๋ยวนี้ อย่าสิแล่นหนีกู